สวัสดีครับ สำหรับคนที่สงสัยนะว่าคลิปผมหายไปไหน ทั้งที่ผมบอกว่าผมจะกลับมาอัพอย่างแบบตรงเวลาฮะ ผมก็พยายามอยู่อะ แต่แบบ ที่ที่ผมอยู่อะ เขามีการติดกรงนก กันนกมาแบบ มาทำรังตรงระเบียง แล้วเหมือนมันต้องเจาะ สว่านอะเจาะ กรงเหล็กกันนก แล้วมันอัดเสียงไม่ได้ เพราะมันจะเป็นแบบเนี้ย ผมไม่สามารถพากย์ คลิปได้แม้แต่คลิปเดียว มันสั่นมาถึงห้องผมอะ งั้นก็รอผมแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอโทษจริงๆรอผมอีกแป๊บหนึ่งจริงๆผมจะกลับมาทำคลิป แบบดีๆให้ หลังจากกรงนกมันเสร็จโอเคไหมผมจะได้เลิกมีปัญหากับการที่แบบ มันมีเสียงมารบกวนที่ทำงานของผม นะครับขอบคุณมากๆที่ใจเย็นแล้วก็รอกันจุ๊บๆจุบุจุบุ